ก๊อกสิบแปดอ่า จี สิบแปดครับได้มาเป็นเวลหกเลยนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมครับ stack เหมือนกันเลยนะครับ damage สอง rate of fire หนึ่งนะครับผม เออได้มาสองวันนะครับซึ่งเราเช่ามานะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเช่านะครับผมซึ่งก็จะขึ้นบอกอยู่ว่า Access Activate นะครับผมเปิดใช้งานสองวันนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับผมก็จะมีราคาสามวันเจ็ดวันสามสิบวันไปดูนะดูดิดูดิก็สวยอยู่เหมือนกันนะเนี่ยซึ่งแบบ
Trained myself for this on Bermuda.
ไม่มีใครมีใช้นะครับผมมีใช้แค่คนเดียวนะครับตอนนี้มันยังไม่เข้ามานะก๊อกสิบแปดตัวเนี้ย เอา อุ้ยสวยมากอุ้ยเวลายิงตุยแล้วมีนี้ด้วยคือสวยเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวพี่ฟ้าไปยัดเลย นี่ เอาดี คือตึงเกินไปเปล่าเสียดายไม่มี เอ็ก เอ็ม แปด นะเดี๋ยวเราจะสุ่มไปหา เอ็ก เอ็ม แปด ให้ดูนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามให้กันก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคครับสวัสดีคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ เอ็น ดี พี พี สไนท็อปจักรวาลเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็จะพาทุกคนนะครับผมมาเช่าตัว Evo Access นะครับผมตัวนี้เลยนะครับผมซึ่งเราก็ตั้งแต่อัปเดตมาเนี่ยเราก็ยังไม่ได้ลองเช่าดูเลยครับเดี๋ยวเราจะมาเช่าดูนะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะมาเช่าในรหัสเล็กของผมนะครับซึ่งเป็นรหัสเล็กของผมนะครับผมที่ผมเล่นมาก็สักพักหนึ่งแล้วก็ใครที่ได้ดูไลฟ์บ้างนะครับผมก็จะเห็นผมเนี่ยเอารหัสเนี้ยไปดัน rank นะครับเลือกแล้วไม่มี skin ปืนเลยนะครับไม่มี skin ปืนที่จะเล่นเลยซึ่งตัว Evo Access เนี่ยก็จะเข้ามาช่วยในการใช้ skin ปืนได้มากขึ้นนะครับผมซึ่งจะมีสาม skin นะครับผมก็จะมี เอ็ก เอ็ม แปด แล้วก็ตัว ก๊อกสิบแปดนะครับแล้วก็ เอ็ม พี ไฟว์ นะครับผมตัวนี้เลยนะครับผมตามตัวที่มันขึ้นเลยนะครับผมซึ่งก็มีเยอะพอสมควรแล้วก็สิทธิพิเศษต่างๆอีกมากมายนะครับเราก็ได้รับเหมือนกันนะผมเดี๋ยวก็ไปดูกันนะว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับและอย่างแรกที่เราเห็นได้ชัดเลยนะครับก็คืออักษรตัว E นะครับที่เราจะได้ขึ้นมาเหมือนคล้ายๆ Creator นะครับผมแต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็น Evo นะครับผมอ่าย่อมาจาก Evo Access นะครับผมก็คือเราเช่ามานั่นแหละและส่วนทางด้านของ skin ปืนนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับเราจะได้ เอ็ม พี ไฟว์ มานะครับผมก็จะเป็น Damage สอง Rate of Fire หนึ่งนะครับผมก็คือ skin ปืนเนี่ยจะ stack คล้ายๆกันหมดเลยครับไม่ไม่คล้ายหรอกก็คือเหมือนกันหมดเลยนะครับผมอ่านี่เห็นปะก็สังเกตได้ว่าจะเป็น Damage สองแล้วก็ Rate of Fire หนึ่งนะครับผมบางอันก็จะลด movement speed บ้างหรือว่าลด reload บ้างครับก็แล้วแต่อันไปนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับ skin ปืนที่เราจะได้มาแล้วก็ตัว E นะครับที่เราจะได้มาก็ถือว่าเฟี้ยวกันเลยทีเดียวสุ่ม ไอ ดี Free Fire เก้า บาท วี เอส เก้าสิบเก้า บาทเดี๋ยวลองเก้าบาทกันก่อนนะครับโหได้เกลือทุกคนไม่แนะนำเท่าไหร่เก้าสิบเก้า บาทจะไม่มีเกลือรอเติมของมาดูกันว่าจะได้ ไอ ดี อะไร เฮ้ยได้ซองอัพเวล เข้าเกมมามีซองจริงๆด้วยเวลตันพร้อมท่าเต้นเลยเว็บนุกเกอร์โซนรับเติมเพชรระบบอัตโนมัติใช้เพียง ยู ไอ ดี เติมไวมากขอบอกและมีรหัส Free Fire ขายด้วยหลักร้อยจนถึงหลักหมื่นคุ้มๆเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย โอเคครับทุกคนเมื่อเราลองเติมกันเสร็จแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้มาแล้วนะครับผมซึ่งเป็น โอ้ my god เราจะได้มาเป็นตัวปืนนะครับผมสาม skin ด้วยกันนะครับผมก็คือ ตัวนี้ เอ็ม พี ไฟว์ นะครับผมซึ่งเป็นตัวของ เขาเรียกว่าอะไร Evo Access นะครับผมก็คือเนี่ยนี่ Evo เช่านั่นเองนะครับผมเห็นปะอาจจะได้ เอ็ม พี ไฟว์ มานะครับผม Rate of Fire หนึ่งอีกเหมือนเช่นเคยนะครับผมอ่าต่อไปก็เป็นปืนพกนะครับ Pistol ก๊อกสิบแปดอ่า จี สิบแปด ครับได้มาเป็นเวลหกเลยนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมครับ stack เหมือนกันเลยนะครับ damage สอง Rate of Fire หนึ่งนะครับผม เออได้มาสองวันนะครับซึ่งเราเช่ามานะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเช่านะครับผมซึ่งก็จะขึ้นบอกอยู่ว่า Access Activate นะครับผมเปิดใช้งานสองวันนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับผมก็จะมีราคาสามวันเจ็ดวันสามสิบวันนะครับอย่างนี้ก็เป็นเช่านะครับผมใครที่อยากได้ก็เช่านะครับ ผมก็มีแนวโน้มว่าจะจัดกิจกรรมให้เช่ากันอยู่นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเช่าให้ครับประมาณสามวัน ใครที่อยากได้นะครับผมก็คอมเมนต์เข้าไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะมาทำกิจกรรมให้นะครับ อ่ะซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่น สี่สี่ ให้ดูนะครับผมว่าเนี่ยรหัสที่ผมแบบรหัสกากอ่ะเออรหัสไก่ของผมนั่นแหละครับรหัสเล็กๆของผมเนี่ย ซึ่งเราเติมไอ้ตัวนี้ไปนะครับเราจะมีประโยชน์ขึ้นมาสักแค่ไหนเพราะว่าเราไม่มี skin ปืนเลยนะครับ อ่าอย่างน้อยเราก็จะมี skin ปืนตัวเลือกให้เล่นเนี่ยสองสาม skin แล้วนะครับผมก็ไปเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเลยนะครับผม อ่าแล้วผมก็จะไม่เอา skill snipe ไปนะครับเพราะว่า ผมมี skin ปืนอื่นแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะ เราจะเอา skin ตัวอื่นไปแทนนะครับผม โอเคเราจะเอา เอาหนืดไปนะครับแล้วก็ เอาตัวนี้ไปแทนนะครับโอเค เราจะไปแทนหมดเลยนะครับเราจะกระเป๋าไปแทนนะครับมาเดี๋ยวกดกันเลยนะครับผมผมตอนนี้ผมมีอยู่บูเจ็ด Booyah นะทุกคนซึ่งผมไม่รู้ว่าจะไอ้นี่หรือเปล่า มาขอให้เจอก๊อกสิบแปดเถอะเกมนะ
The young
อ่าเจอก๊อกสิบแปดครับเดี๋ยวจะลองไปดูนะ
things done.
ดูดิดูดิก็สวยอยู่เหมือนกันนะเนี่ยซึ่ง แบบ
I trained myself for this on Bermuda.
ไม่มีใครมีใช้นะครับผมมีใช้แค่คนเดียวนะครับตอนนี้มันยังไม่เข้ามานะก๊อกสิบแปดตัวเนี้ย คืออ่าเดี๋ยวอวดเพื่อนก่อนนี่เพื่อนเห็นปะ คือไม่มีใครมีนะเว้ยคือดูดู skin ปืนผมเพื่อนเห็นเปล่า ไม่มีใครมีนะครับแบบนี้ ผมมีคนเดียวนะในแบบเนี้ยเออ เราจะลองไปเล่นกันดูนะครับผม ดาว อุ้ยสวยมากอุ้ยเวลายิงตุยแล้วมีนี้ด้วยคือสวยเหมือนกันนะเนี่ย มันยิงดาวไปหนึ่งสวยเพื่อน
Help me! Enemy spotted.
อ่าขอขอวิ่งเข้าหลังก่อน อุ้ยอุ้ย damage แรงมากแรงมาก อุ้ยโดนเคียว สวยดีนะเพื่อนช่วยอุ้ยแต่แรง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 ผมชอบเลย อัตราการยิงแล้วก็แรงด้วยนะครับผมเราขอไม่ยากก่อน สวย โหเพื่อนได้หมดเลยผมไม่ได้เลยคือ damage ผมทำไปแบบหกร้อยแล้วอะ ผมไม่ค่อยได้เลย ไม่มี เอ็ก เอ็ม แปด ให้เล่นด้วยนะครับซึ่งมี เอ็ม พี ไฟว์ อยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะลองทุก skin เลยนะครับผมซึ่งเราได้ปืนไหนมาเราก็จะเอาปืนนั้นไปเล่นนะครับซึ่งมันก็มีประโยชน์ดูดิ เออสีคล้ายๆกันเลยเนาะก็คือเฟี้ยวดีนะครับผมเฟี้ยวเฟี้ยวดี ก็ มันก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่อ่าไม่ไม่ค่อยมี skin ปืนเล่นแล้วก็อยากจะปั้นรหัสใหม่ก็ เช่าเช่าไปเล่นไปก่อนได้นะครับผมซึ่งมันก็มีประโยชน์อยู่ เดี๋ยวเราจะเปิดไปเลยนะครับ โอ้แรงมากแรงมาก เฮ้ยมีตัวเข้าหลังนี่ได้ยินเสียง เดี๋ยวพี่ไฟไปยัดเลย นี่ เอาดี คือตึงเกินไปเปล่าเสียดายไม่มี เอ็ก เอ็ม แปด นะเดี๋ยวเราจะสุ่มไปหา เอ็ก เอ็ม แปด ให้ดูนะครับเดี๋ยวเราก็ ดู เอ็ม พี ไฟว์ ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรา เอ็ม พี ไฟว์ ตามมันก็น่าจะแรงอยู่ ยังไม่เจอ เอ็ก เอ็ม แปดนะจนถึงตอนนี้
Resources here. I need equipment.
เราจะเดี๋ยวค่อยสุ่มไปเจอกัน แต่ว่าที่ผมชอบก็คือเรามี skin ปืนเล่นนะครับผมซึ่งรหัสเนี้ยผมไม่ค่อยมี
Thanks.
skin ปืนเล่นเลยนะครับสำหรับใครที่ อยากจะมี skin ปืนเล่นบ้างสักสองสามวันอะไรอย่างนี้ก็สามารถที่จะเช่าได้ในราคาที่ห้าสิบบาทประมาณนี้
I need equipment.
ก็ถือว่าได้เปรียบได้ประโยชน์อยู่เหมือนกันนะสำหรับใครที่อยากจะได้มาเล่นเนาะ skin ปืนเช่ามาที่ได้มา เอาละ มันวิ่งเข้ามาในบ้าน ดาว สวยเพื่อน มันเหลือสองตัวเราเหลือสามไม่ต้องกลัว สวยข้างในตายหนึ่งนู่นนู่นนู่นบ้านไม้นู่นเห็นปะ บ้านไม้ฝั่งนู้นเลย สวยแล้วก็ได้คิวเหมือนเดิมครับ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะก็คือมี skin ปืนเล่นอ่ะเนาะคือเราไม่ต้องไป เขาเรียกว่าไม่ต้องไปกลัวใครแล้วอ่ะคือเรามี skin ปืนเล่นอ่ะในรหัสไก่อ่ะ ถือว่าเฟี้ยวเลยทีเดียวเชียวนะครับทุกคนกับ Evo เขาเรียกว่านะ Evo Access นะครับผม เราจะอ่านี่นี่มีมีข้างหน้าเราหนึ่งตัวแล้วก็ข้างบนหนึ่ง แรงอยู่นะ ไปเล่นไป พลิกเข้ามาเลย อย่าลงมาก็พอ อยู่ไหนวะ อยู่หน้าผมอ่ะ ได้ยินเสียงเท้าอยู่ อ๋อนี่ไง สองสองตัวตรงผมอ่ะ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า โอ้โหแล้วแล้วมันมีไฟขึ้นตรงชื่อด้วยไงประเด็นอ่ะ คือมันมีไฟขึ้นตรงชื่อด้วยไง เรียบร้อยชนะละ เดี๋ยวเราจะไปลอง เอ็ก เอ็ม แปด กันนะครับในเกมหน้าเกมนี้เราไม่มี เอ็ก เอ็ม แปด ในการลอง ซึ่ง สี่สี่ น่าจะมี เอ็ก เอ็ม แปด เนาะ นี่เป็นไง